มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดข้อตกลงการหย่าของหนิงและจินจบชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี ชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปีในที่สุดก็มาถึงจุดที่แตกหักต้องแยกทางกันสำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักผู้จัดแล้วก็พิธีกรมากความสามารถ อย่างหนิงปณิตาแล้วก็สามีจินจาริน ที่เตรียมจะเซ็นใบหย่ากันในเร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าปมปัญหามือที่สามที่อดทนมาตลอดค่ะ โดยหนิงเองเผยว่าก่อนที่จะตัดสินใจพูดครั้งนี้ยอมรับว่ากลัวมากๆ แต่อย่างไรก็ตามคนเราก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริงแล้วก็ต้องยอมรับมันให้ได้ ทุกจุดจบจะมีจุดเริ่มใหม่เสมอ ทุกเส้นทางถูกขีดไว้แล้ว แต่ทางที่เลือกเดินมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ล่าสุดข่าวบันเทิงช่องแปดได้เปิดเผยสัญญาข้อตกลงการหย่าระหว่างหนิงและจิน ซึ่งมีอยู่หกข้อหลักๆดังนี้นะคะ คือถ้าหย่ากันหนิงจะได้รถได้บ้านพร้อมด้วยที่ดินที่อยู่ จินจะออกไปเอง แต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้และจะเจอลูกได้ปกติ เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้คนเข้าใจผิด ห้ามทำการล่วงเกินซึ่งกันและกันไม่ว่าทางกายหรือวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิต ค่าเรียน ค่ากิจกรรม ค่าใช้จ่ายในบ้าน จินตกลงจะโอนทรัพย์สินทั้งหมดของตนเองให้นิรินทร์เมื่อถึงแก่มรณกรรม เปิดข้อตกลงการหย่าของหนิงและจินจบชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ